สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ นี่ค่ะทั่วถึงนะคะสปริงเกอร์ค่ะ เอฟ ซี จนไปถึงนา นี่ เพิ่งต่อเมื่อวานนะคะอันนี้ก็ให้ความชุ่มชื้นด้านหน้านะคะสามารถทำแปลงผักแล้วก็ลงเดี๋ยวเราได้หญ้าออกนะคะก็อาจจะเอา ดอกทานตะวันนะคะมาลงตรงนี้ด้วยก็ได้ด้านหน้า เป็นแปลงนะคะ นี่ค่ะถ้าแดดแรงแบบยิ่งแรงนะคะทุกคนถ้าแดดแรงน้ำยิ่งแรงมากค่ะนี่สปริงเกอร์ก็วางสี่ตัวนะคะด้านหน้าก็สามารถเอ่อสามารถนะคะทั่วถึงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหัวใจนกยูงกวางนะคะแล้วก็ หงส์นะคะนี่โอ้โหสุดยอดค่ะ อาบน้ำก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเอาปุ๋ยมาใส่เลยนะคะ ถ้าแบบ แดดไม่ค่อยแรงมันก็จะค่อยๆลงนะคะค่อยๆลง ตอนนี้คุณพ่อเปิดสายนู้นด้วยนะคะถ้าปิดมาหมดทุกสายนี่โอ้โหนะคะแรงมากเลย อยู่หน้าบ้านก็ เหลืองๆเขียวๆนะคะใกล้สุกแล้วน่าจะได้เกี่ยวพร้อมกันนั่นแหละค่ะนะคะ โอ้สองถุงมาขยำเข่าเล่นละเนาะ นี่ค่ะถ้าคุณแม่เก็บเกี่ยวเสร็จนะคะคุณแม่อาจจะแพ็คใส่ถุงนะคะทุกคนแพ็คใส่ถุง ทำเป็นถุงละโลสองโลก็ว่ากันไปเนาะ ก็จะมีอะไรนะคะโลโก้ติดไปนะคะ แม่ออฟ พ่อนิ่มนะคะบ้านไร่ภูหลวงนะคะข้าว นี่ค่ะข้าวอะไรคะ เอฟ ซี เขาบอกว่า ไม่ใส่สารเคมีนะคะ เอฟ ซี นะคะปุ๋ยจาก ปอเทืองนะคะแล้วก็ดอกคอสมอสทำให้แบบสวยมากเลยค่ะอันนี้หน้าบ้านนะคะ โอ้ยงามอีหลีอีหลอค่ะนี่พี่น้อง รวงรวงยาวมากค่ะนะคะ รวงข้าวจะยาวนะคะสวยจริงๆสวยๆนะคะ ทางนู้นก็โอ้วันนี้เมฆนะคะเยอะมาก ก้อนเมฆเยอะ นี่นะคะถ้าน้ำแห้งเร็วมันก็จะสุกเร็วค่ะมีแต่ข้าวนะคะนี่ เอฟ ซี เขาบอกว่าถ้าใบวีมันแห้งนะคะใบที่อยู่ด้านบนสุดมันแห้งๆนี่นี่นี่ค่ะมันจะแห้งแบบนี้ข้าวก็สุกนะคะหมายถึงว่าข้าวสุก มันจะห้าวนั่นแหละค่ะ เอฟ ซี ภาษา อันพูดไทยว่าใบใบวีมันแห้งมันห่าว โอ้โห มีแต่ข้าวกับข้าวนะคะ ไผ่มากก็ออนซ่อนสะออนเข่านี่แล้วค่ะนี่ อันนี้เป็นข้าวเจ้านะคะทุกคนตรงกลางน้ำมันจะแบบยังไม่แห้งนะคะก็เลยนี่แหละนะคะน้ำไม่แห้งก็นานสุกเหมือนกัน หนูก็มาญาติกินล่ะค่ะพี่ทั้งหนูทั้งหยัง ทั้งนกทั้งหมูนะคะมาแย่ง ขอบขอบก็จะสุกก่อนนะคะขอบขอบ อ้าวเฟื่องฟ้าก็เป็นดอกซะแล้วยังไม่ได้ตัดตกแต่งอะไรค่ะ เอฟ ซี นะคะมีทั้งนี่ สีนี้แล้วก็สีส้มนะคะนี่ ออกดอกเบิ้ลล่ะยังบ่ทันได้ตกแต่งอย่างเลย ด้านหน้าก็ยังไม่ตัดนะคะเป็นงวงเป็นช่อกันหมดแล้ว นี่นะคะด้านหน้าทุกคน ว้าวสวยมาก นี่ค่ะ ก็เป็นดอกหมดแล้วนะคะเฟื่องฟ้าก็ เอฟ ซี อันนี้เขาโตแล้วนะคะโตมากๆเลย โอ้ยตรงนี้ยิ่งข้าวงามค่ะ เอฟ ซี นะคะมันแย่งกันขึ้น ทั้งข้าวทั้งอะไรอันนี้ก็เริ่มขึ้นดอกอีกแล้วค่ะนะร่วงลงก็ขึ้นดอกร่วงลงก็ขึ้นดอกนะคะ ต่อไปก็คงจะด้านหน้านะคะก็ จะเอานะคะ เอามีดเอาเกี่ยวนะคะมาตัดออกเพราะว่าทำไม มันรกค่ะแล้วก็เอากรรไกรตัดกิ่งนะคะตกแต่ง ก็ให้มันแบบโล่งนะคะอันนี้มันน่าจะเป็น อะไรเขาเรียกว่าเป็นเชื้อราหรือเปล่านะคะทุกคน นี่บักเพชรค่ะโอ้ย คิดถึงส้มผักเด้เนาะเห็นบักเพชรนี่ล่ะ อยากกินส้มผักกลับเด้โอ้ย ปีหน้าก็น่าจะได้อีกค่ะ เอฟ ซี นะคะงามหลาย ขึ้นฮอดแล้วค่ะอันนี้ค่ะจะได้ใส่อีกล่ะ พอได้หุงหาอยู่เด้อค่ะ อือหือ รวงข้าวใส่แล้วก็รวงใหญ่มากค่ะ เอฟ ซี อันนี้รวงเดียวนะนี่ โอ้ยเอาไปพ่นสีบ่เนาะ คุณ เราจะลองนับดูไหมคะทุกคนยาวมากเลยค่ะ นับดูไหมว่ามันจะได้เท่าไหร่ป๊าด ไผ่กับสีดำอีกหันแล้วเนาะค่ะเนาะแบบนี้เนาะคุณโอ้ย ดูท้องฟ้าแล้วก็ดูรวงข้าวค่ะใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนะคะทุกคน นี่แล้วเกี่ยวสองตายายแล้วอยู่บ้านไร่นี่ ที่ทุ่งนั้นอีกนะคะก็น่าจะใช้คนเยอะเยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าคุณแม่จะเกี่ยวมือนะคะคุณแล้วค่ะน้ำก็ฟิตฟิตอยู่คุณ น้ำก็รอดนะคะนี่แหละสำคัญเอ่อหลักๆสำคัญก็คือน้ำนะคะทุกคน สปริงเกอร์ก็ทำงานค่ะแดดเปรี้ยงนะคะหัวสีแตก คุณ อันนี้เราก็จะวางใส่มาให้หมดนะคะฝั่งนี้เดี๋ยวรอให้เกี่ยวข้าวก่อน ป๊าดแห้งแถบนี้ค่ะคุณ เสียงดังเหมือนงูจงอางเลย นี่นะคะดอกบานบุรีเราก็ทำเป็นซุ้มได้ค่ะตรงทางเข้านะคะ นี่ ถ้ามันแดดแรงอันนี้ไม่ได้ใส่นะคะโอ่งที่สองเดี๋ยวให้คุณพ่อเอาปูออกก่อน บางทีอาจจะเปลี่ยนนะคะเอามาใส่ฝั่งนี้นะคะนี่ คนละฝั่งทางกัน เดี๋ยวให้พ่อเอาอ่างมาไว้ฝั่งทางนี้ เลื่อนนะคะเลื่อนมันบังเดี๋ยวออกค่ะโอ่งนี้ เดี๋ยวเอาออกก่อน เดี๋ยวเรารอให้คุณพ่อเอาน้ำออกแล้วก็เอาปูออกนะคะเพื่อนเอาปูมาไว้ พุ่นแล้วค่ะพี่น้องเอ๋ย อะไรจะมีความสุขขนาดนี้ค่ะเราก็ให้ปุ๋ยแล้วก็ให้น้ำไปเลยนะคะ ว้าว Amazing นะคะ บ้านไร่ภูหลวงพุ่นแล้วค่ะดอกเฟื่องฟ้าก็ออกหลายแล้วบัดนี้ ก็เริ่มนะคะเป็นดอกเยอะแล้วค่ะนะคะเฟื่องฟ้านี่ ช้างก็เดี๋ยวจะให้เอามาใส่สปริงเกอร์อีกตัวนะคะเดี๋ยวให้คุณพ่อลองดูค่ะว่าเพื่อนจะขุดหรือเปล่านะคะ เพื่อนจะขุด เอ่อหรือว่าจะเอามาฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวดูก่อน นี่นะคะเริ่มขึ้นดอกแล้วมันก็เริ่มสวยไปเรื่อยๆนั่นแหละนะคะ ดอกไม้ต่างๆก็เริ่มขึ้นเราต้องให้ปุ๋ยแล้วนะคะนี่ ช้างรอก่อนนะคะ <laughs> ยังไม่ถึงคิวเจ้าอาบน้ำพ่อจะลดน้ำเอานะคะอันนี้คือสปริงเกอร์ก็ต้องมาตรงนี้ด้วยนะคะ จริงๆต้องเอาดินเข้าตรงหลุมนี้นะคะดินก็ก็จะมีดินอยู่ทางนี้นะคะกองไว้อยู่ดินก็กองไว้หนึ่งกองนะคะตรงนี้ก็จะเป็นหลุมนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เอาจอบนะคะเดี๋ยว ก็จะเอาจอบนะคะมาซะซะลงนะคะมาเกลี่ยนั่นแหละนะคะ อันนี้คือเราแยกแล้วนะคะขยะก็เป็น เอ่อพลาสติกนะคะเป็นขวดน้ำเป็นอะไรเครื่องดื่มต่างๆ ก็แยกไว้เจ็ดกระสอบนะคะแต่ยังไม่ทันได้มีพ่อค้ามาซื้อนะคะ นี่ค่ะเจ้าถุงก็ อันนี้เป็นร่มเงาอย่างดีนะคะสามารถพักได้สบายสบายค่ะนะคะโอ้โห อะไรจะสวยขนาดนี้ค่ะบรรยากาศนะคะหนูน้ำก็ สุดยอดสุดยอดค่ะสปริงเกอร์ทางอีลีคุณนะคะ ฟิตฟิตฟิตอยู่เลยนะคะเดี๋ยวสักพักก็คงจะปิดนะคะเพราะว่า จะไม่ให้เปียกเท่าไหร่เดี๋ยวก็เย็นๆค่อยเอาอีกรอบนึงก็คือเรียบร้อยนะคะในการรดแต่ก่อนนี้เราก็ต้องยืนนะคะแต่ตอนนี้คือเราแค่ไปเปิดวาล์วแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็จะต่อมามุมนี้ด้วยนะคะจะให้มันทั่วถึง ก็จะเป็นระบบไปนะคะตรงนี้ก็จะให้มัน ถูกทั้งช้างนะคะแล้วก็หญ้าด้านหลังด้วยนะคะ นี่แหละค่ะความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคน ป้าสั่งมางามกระดอค่ะในวิว เดี๋ยวคุณแม่จะเอาให้หมดเลยนะคะเดี๋ยวจะถ่ายแบบใกล้ๆจะเอาแบบนี้เลยก็แล้วกัน นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ